วิดีโอนี้ก็อาจจะเป็นวิดีโอที่หลายๆคนรอคอยนะคะว่าเอ๊ะพี่พิมจะแบ่งของรางวัลเป็นอย่างไรยังไงบ้างนะคะมีทั้งหมดกี่รางวัลมีอะไรแล้วของเนี่ยมีรายละเอียดยังไงบ้างนะคะถ้าอยากทราบติดตามชมได้เลยค่ะมาดูสำหรับสปอนเซอร์เจ้าแรกของเราเลยนะคะคือทาง Kinesis ค่ะอันนี้คือเป็นโบรชัวร์ของเขานะคะให้ดูนิดนึงนะคะ Kinesis นะคะก็คือว่าทาง Kinesis ช่วยใจดีนะคะส่งเป็น สเปรย์กันแดดนะคะที่มี เอส พี เอฟ สามสิบ มาให้เราถึง ห้า ขวด ห้ารางวัลด้วยกันนะคะโดยที่แต่ละรางวัลขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะคะ เอส พี เอฟ สามสิบ แบบไม่ผสมน้ำมันนะคะเป็น oil free แล้วก็ไม่มีน้ำหอมด้วยนะคะโดยที่ในโบรชัวร์ที่บอกไว้เนี่ยบอกไว้เลยตรงนี้นะคะอย่างชัดเจน กันแดดได้ มั่นใจไม่เป็นสิวนะคะหลายๆคนอาจจะเคยมีปัญหานะคะเรื่องที่เวลาแบบใช้ครีมกันแดดแล้วทำให้หน้าวอกขาวล้างออกยากเป็นสิวนะคะแต่อันนี้เนี่ยข้อดีก็คือว่าระหว่างวันนะคะพกพาสะดวกง่ายดายนะคะขวดมันเล็กๆแบบนี้นะคะก็ระหว่างวันเนี่ยสามารถจะสเปรย์นะคะห่างๆปุ๊บๆนะคะแล้วก็ทิ้งให้มันแห้งเองโดยที่ไม่ต้องเอามือลงไปช่วยแปะๆซับๆอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะหลังจากแห้งก็คือช่วยป้องกันแสงแดดต่อไปอีกระหว่างวันได้นะคะเลิศมากเข้าใจว่าขวดหนึ่งขายตอนนี้อยู่ที่ประมาณสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะก็รางวัลนี้สองร้อยเก้าสิบบาทรวมไปถึงข้อมูลอยากจะให้เพิ่มคือว่าใครที่เคยดูวิดีโอที่พิมพ์รีวิว Product ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยนะคะตอนนั้นเนี่ยเขายังมีขายเฉพาะตามเว็บไซต์เท่านั้นแต่นาทีนี้เนี่ยเขามีขายตาม ร้านทั่วไปใกล้บ้านคุณมากมายเลยนะคะเดี๋ยวพิมพ์จะมี ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์ของเขานะคะไว้ให้ที่หลังวิดีโอเพราะฉะนั้นก็คือสามารถจะเข้าไปดูได้ มีทั้งไซส์นี้และไซส์ใหญ่นะคะไซส์ใหญ่ก็คือจะเป็นขวดแบบว่าประเภทใช้ที่บ้านตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าใช้กันทั้งครอบครัวตอนเช้าก่อนจะออกจากบ้านและอันนี้ก็พกออกไปข้างนอกกันนะคะ สำหรับสปอนเซอร์รายที่สองของเรานะคะก็คือทางแพรไหมนั่นเองนะคะแพรไหมโซปใครเคยเห็นที่พิมพ์เอาเจ้าขวดเล็กอันนี้นะคะมารีวิวให้ดูไปแล้วนะคะเป็นสบู่เหลวล้างหน้าที่เลิศมากๆไม่อยากจะเชื่อแล้วที่สำคัญคือชอบมากตรงที่กลิ่นมันหอมนะคะหอมไม้กฤษณา อันนี้เนี่ยก็แล้วก็อันนี้ด้วยนะทั้งสองอันสองอันนี้นะคะอยู่ใน list ของ favorite product นะคะของพิมพ์ประจำปี สองพันสิบเอ็ด ด้วยนะคะก็มันแหมมันดีอ่ะมันจะให้พูดอะไรได้นะคะ <laughs> ของแบบนี้ไม่ได้ว่าเขาเป็นสปอนเซอร์เราแล้วพิมพ์ถึงได้รวมเขาไปอยู่ใน favorite product นะคะแต่เป็นเพราะเราชอบมากก็สิ่งที่เขาส่งมาให้นะคะก็คือสองนี้อย่างแรกจะเป็นสบู่เอ่อแชมพูสมุนไพรนะคะอีกอันนี้คือจะเป็นสบู่อันนี้ก็คือจะเหมือนกับรุ่นที่พิมพ์มีคือขวดเล็กที่เป็นหัวปั๊มนะคะแต่ขวดที่ส่งมาให้เนี่ยเป็นขวดใหญ่เต็มไซส์แบบนี้เลยนะคะอันนี้จะเป็นแชมพูนะคะ อันนี้จะเป็นสบู่ล้างหน้าตอนแรกที่ส่งมาให้พิมพ์เห็นฮะมีไซส์นี้ด้วยเหรอ <laughs> เห็นปุ๊บตกใจทันทีนะคะ ส่วนเรื่องกลิ่นไม่ต้องพูดถึงนะคะ แค่ตอนที่พิมเปิดกล่องที่เขาส่งมาถึงในกลิ่นมันก็ฟุ้งออกมาเลยนะคะ ประมาณว่าโหสมุนไพรฟุ้งทั่วห้องทั่วกระจายเลยค่ะสำหรับตัวแชมพูสมุนไพรแชมพูอันนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นสมุนไพรแชมพู ห้าในหนึ่งนะคะ คือเป็นทั้งแชมพูสระผมเป็นครีมนวด เป็นสมุนไพรรักษารากผม รักษาหนังศีรษะและรักษาเส้นผมไปด้วยเลยนะคะ จากที่ดูส่วนผสมส่วนประกอบของเจ้าแชมพูนี่นะคะ ไม่เห็นจะมีอะไรที่เป็นสารเคมีที่แบบว่าสังเคราะห์สักอันเลยนะคะ คือเรียกว่ารับรองว่าถ้านำไปใช้แล้วเนี่ย กลับมาบอกพิมพ์ด้วยนะว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะพิมยังไม่ได้ลองเลยนะคะ ของทุกอย่างที่ให้มาเนี่ยคือพิมจะไม่มีการกดเพื่อดมลองกลิ่นหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ จะไปแบบใหม่ๆเอี่ยมๆสดๆแบบที่สปอนเซอร์ส่งมาให้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอันเดียวกันกับที่พิมพ์ใช้ล้างหน้าอยู่นะคะ ที่เป็นขวดปั๊มแต่นี่ full size ค่ะ ทั้งอาบน้ำทั้งล้างหน้าอะไรเอากันให้เต็มที่เลยนะคะ เป็นสบู่น้ำสมุนไพรค่ะ ก็โอ้นะคะ ทางสปอนเซอร์ทางแพรไหมให้มาสองขวดนะคะ ราคาขวดหนึ่งเนี่ยเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เป็นราคาเต็ม ต้องขอบคุณทางแพรไหมด้วยนะคะ เดี๋ยวพิมก็จะมีทั้งเบอร์โทรศัพท์เว็บไซต์ ยู อาร์ แอล อะไรนะคะ อีเมลให้ติดต่อได้กับทางแพรไหมโดยตรงนะคะ เผื่อใครที่พลาดรางวัลแล้วอยากจะได้ไปใช้ในอ้อมกอดนะคะสำหรับสปอนเซอร์รายสุดท้ายนะคะ ของเราวันนี้ใครก็คงจะพอเดาได้แล้วนะคะ ทาง อาวิยองส์นะคะ อาวิยองส์ให้มา ห้า รางวัลด้วยกันนะคะ รางวัลเบิ่มเบิ่มบิ๊กบิ๊กเหมือนกันทีเดียวนะคะ ต้องบอกเลยว่าอ๋อยกไม่ไหวแล้วนะคะ จะหล่นลงจากมือทันที มีเป็น Bio Cellulose Mask นะคะ สองกล่อง กล่องหนึ่งมี ห้า แผ่นนะคะ เป็น Intensive แบบนั้น แล้วก็กล่องหนึ่งราคา สองพัน บาทนะคะ ใครที่อยากจะทราบรายละเอียดวิธีการใช้มันเป็นอย่างไรอะไรยังไงนะคะ สามารถไปดูในวิดีโอ การใช้มาสก์แบบคุ้มสุดชีวิตของพิมพ์ได้นะคะ พิมเคยทำไว้กับ Product ตัวนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือมี สองรางวัล แล้วอีกอันนึงเป็น Concentrate Anti มาให้หันด้านนี้ดีกว่าค่ะ Concentrate Anti Cellulite Cream นะคะ Triple Performance เลย อันนี้พิมต้องขอบอกว่าพิมเคยลองใช้ไปแล้วนะคะ Product ตัวนี้ เวลาทาแล้วมันให้ความรู้สึกเย็นซาบซ่าที่บนผิวหนังนะคะ แล้วก็ในขณะที่ใช้ตอนนั้นบวกกับออกกำลังกายเนี่ย รู้สึกได้เลยว่าผิวมันก็เรียบเนียนมากขึ้นนะคะ โปรดสังเกตไม่ได้มีการแกะแต่อย่างใดนะคะ ไม่มีการแกะมาเพื่อสำหรับอันนี้เนี่ยนะคะ มีขนาดบรรจุ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ดูซะก่อนนะคะว่านางแบบใช้แล้วก้นเด้งขนาดไหนนะคะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในรางวัลสำหรับอีก สอง อันนะคะที่ส่งมาอันนี้เป็นแบบอยู่ในลายเดียวกันนะคะ เป็น Avion Beauty Solution ตรงนี้เป็น Whitening Moisture Body Wash นะคะ ตัวนี้จะเป็น Body Wash ส่วนตัวนี้จะเป็น Body Lotion นะคะ มาคู่กันแต่ถึงเวลาแจกจริงๆแยกเขาออกจากกันนะคะ สอง อันนี้ขนาดบรรจุ สามร้อยแปดสิบมิลลิลิตร สามร้อยแปดสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคาของสามอันนี้เข้าใจว่าอันนี้คงจะพันกว่าบาท อันนี้ เจ็ดแปดร้อย บาทอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ละรางวัลราคามันมหาศาลทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้เนี่ยกลิ่นเป็นกลิ่นที่ออกโทนแบบว่า กลิ่นหอมอ่อนๆนุ่มๆนะคะ ส่วนอันนี้จะมีกลิ่นที่แบบ ในความรู้สึกพิมพ์นะ กลิ่นออกแนว citrus นิดนึงนะคะ แบบ หอมหวานหอมเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาใช้แล้วก็จะรู้สึกแบบ มันกำลังทำงานอะไรอยู่ที่ตรงแถวขาขาก้นก้นสะโพกสะโพกของเราหรือเปล่านะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพิมพ์แบ่งรางวัลอะไรออกเป็นยังไงบ้างนะคะว่าถ้าเกิดคุณส่งมาแล้วถูกใจเป็นอันดับหนึ่งคุณจะได้อะไรส่งถูกใจอันดับสองคุณจะได้อะไรนะคะ มีกี่รางวัลติดตามชมวิธีการแบ่งรางวัลนะคะ
สำหรับต่อค่ะ
พิมพ์แบ่งเป็นอันดับหนึ่ง สองรางวัลและอันดับสองอีกห้ารางวัลนะคะสำหรับอันดับหนึ่งนะคะสองรางวัลท่านที่จะได้ไปจะเป็น มาร์คของอาวิยองแบบนี้นะคะ รางวัลละ หนึ่งกล่องนะคะ ก็คือใครที่ได้อันดับหนึ่ง ได้มาร์คไปสำหรับอีกห้าท่านที่จะได้เป็นอันดับสองนะคะ จะได้เป็นหนึ่งในห้าชิ้นนี้นะคะ บวกกับ เจ้านี่หนึ่งชิ้น ก็คือคุณอาจจะได้เป็น สบู่แพรไหมบวก ลองเอ่อกันแดดคิเนซิสหรืออาจจะได้เป็น body lotion อวิยองผสมกันแดดคิเนซิสหรืออาจจะได้เป็น anti cellulite บวกคิเนซิสนะคะหรืออาจจะได้เป็น body wash บวกคิเนซิสหรืออาจจะได้เป็นสมุนไพรนะคะแชมพูสมุนไพรบวกคิเนซิสแบบนี้ เพราะฉะนั้นรวมทั้งหมด เจ็ด รางวัล แต่ละรางวัลเกิน หนึ่งพัน บาททั้งนั้นนะคะ maximum กันที่ สองพัน บาทตรงนี้ พิมพ์ยินดีจะ ส่งไปรษณีย์ให้ <laughs> ด่วนๆนะคะ หวังว่าใครที่ยังไม่ได้ส่งส่งเข้ามานะ พิมพ์อยากจะนั่งดูเยอะๆเยอะๆเป็นแบบอยากได้ทิปอยากได้ trick อยากเห็นอะไรเก๋ๆอยากเห็นอะไรเลิศๆบ้างนะคะสำหรับ รางวัลสำหรับคนที่ได้ชนะรางวัลไปเนี่ยนะคะ พิมพ์ก็จะเอาวิดีโอที่คุณส่งมาให้พิมพ์เนี่ยเอามาโพสต์ที่ Facebook ของพิมพ์ด้วยนะคะ มาโพสต์ที่แฟนเพจด้วยเพื่อที่เพื่อนๆอีกเป็นพันคนนะคะ จะได้มีโอกาสได้เห็นและได้รับทิปเหล่านั้นไปใช้ด้วยนะคะสำหรับตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้ส่ง ควรจะทำยังไงคะ <laughs> ไปนั่งดูไปหามานะคะ ยังเหลือเวลาจนถึงวันอาทิตย์นี้วันนี้วันพุธเหลืออีกตั้ง สามสี่ วันหามาเลยนะคะ รีบส่งเข้ามาค่ะ ที่ missPimpaka at yahoo dot com นะคะ รออยู่ค่ะ ตั้งหน้าตั้งตาพิมพ์เช็คทุกวันเลยนะคะ ประมาณว่าก็แบบมีส่งกันเข้ามาทุกวันค่ะ ส่งเยอะไม่เป็นไรนะคะ อยากจะดูอยู่แล้วค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมกันหลังจากจบพิมพ์พูดตอนนี้นะคะ พิมพ์จะใส่ข้อมูลของสปอนเซอร์แต่ละเจ้าเอาไว้ให้นะคะว่าคุณสามารถจะติดต่อหรือว่าจะอยากจะสนใจผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยจะต้องติดต่อไปที่ไหนเบอร์โทรศัพท์อะไรเว็บไซต์อะไรนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีค่ะ